ครับสวัสดีครับพบกับพ่อใหญ่หัวแดงอีกแล้วครับผมมื้อนี้ สิมา เฮ็ด แคลเซียมให้พืชครับจากเปลือกหอยและเปลือกไข่ครับ สามารถเฮ็ดง่ายๆ ด้วยเฮาครับพอดีผมไปเจอ ข้อมูลตัวนี้มา ใน Google นะครับก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งเราก็จะมาทดลองใส่ พืชผักที่ผม หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ ในแปลง ผักบนดาดฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวผม จะพอดีผมได้จดไว้ ผม ไปค้นข้อมูลมาเราจดลงในสมุดเดี๋ยวผมจะ อธิบายฟัง เพื่อ พี่ๆน้องๆอยากเอาไป ทดลอง เฮ็ดเบิ่งคือผมเฮ็ด นะครับ ก็เป็น วัตถุดิบในการเฮ็ดง่ายๆในครัวเรือนเฮานะครับเปลือกหอยทั่วไปอาจจะเป็นเปลือกหอยแครงเปลือกหอยลาย แถวบ้านเฮาก็จะส่วนมากจะกินหอยแมงภู่กัน หรือบ้านใดที่อยู่ใกล้ แม่น้ำใกล้ น้ำชีน้ำมูล ก็จะมี หอยกาบ ที่สามารถ พ่อบ้าน ไปงมไปหยังมานำห้วยหนองคลองบึงนะครับ หอยเชอรี่หมู่นี้ก็ได้ มันจะเป็นหอย ครับแล้วเปลือกไข่ก็มี อยู่ในบ้านทุกครัวเรือนอยู่แล้วครับก็ ใส่เฮ็ดกับข้าวแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะครับเก็บไว้ตากแดดล้างน้ำดีๆ ล้างน้ำออกแล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วเอามา บด ผู้ใดง่ายๆก็มือขยำขยำแล้วก็ โรยในแปลงผักก็ได้ผู้ใดมีเวลาแหน่ก็ ครก หินครกตำส้มบ้านเฮาครับเอาเปลือกไข่ลง เปลือกหอยลงแล้วก็ตำให้มันละเอียด พืชสามารถ ดูดซึมไปกินได้ง่ายกว่าที่ เป็นเปลือกเป็นขยำนะครับเพราะว่าถ้าเราตำมันจะละเอียดกว่า นะครับนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังเลยครับประโยชน์ของเปลือกไข่และเปลือกหอยนะครับแคลเซียมที่ได้ จากเปลือกไข่และเปลือกหอย มีบทบาทสำคัญนะครับ คือบทบาทสำคัญต่อพืชคือนะครับ เชื่อมเซลล์2เซลล์นะครับของพืชให้ติดกัน ช่วย คงสภาพนะครับโครงสร้างของเซลล์พืช ให้ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ช่วยดูดซึม ธาตุโพแทสเซียม แล้วก็ เฮ็ดให้พืชดูดซึมธาตุ แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมและนำธาตุ นะครับและนำธาตุแมกนีเซียมไปสร้างคลอโรฟิลล์ให้แก่พืชนะครับให้ในตัวพืชครับ แคลเซียมจึงกลายเป็นธาตุอาหารสำคัญ ในด้านให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า หน้าที่สำคัญของแคลเซียมที่มีต่อพืชนะครับ ที่ผมอ่านในข้อมูลที่ใน search เบิ่งใน Google นี่มีอยู่12ข้อแต่ว่า ผมจะยกมา แค่3ข้อ ในการทดลองปลูกพืชของผมนะครับปลูกพืชผักนะครับ แต่ของผมใส่นะอยู่3ข้อคือ1มีหน้าที่โดยตรง กับโครงสร้างของพืชผัก ที่ผมปลูกนะครับ2มีบทบาทในระยะการเจริญเติบโต และการออกดอกออกผลของ พืชผักที่ผมปลูกนะครับ 3มีบทบาทในการย่อย นะครับย่อยสลายธาตุไนโตรเจน และช่วยให้ดูดซึม ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและ โพแทสเซียม ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นหยังผมจึงยกข้อที่3มา คือดินของผม มันเกี่ยวข้องกับ ดินที่มีธาตุไนโตรเจนสูง พอมีธาตุไนโตรเจนสูง ผมจึงเอาแคลเซียม ตัวนี้มาย่อยไนโตรเจน ก็คือโรยในแปลงผักของผมเราก็เพื่อที่จะให้พืชผักของผมดูดซึมได้ง่ายก็คือ นอกจากผมจะหมักดินใบก้ามปูที่มีไนโตรเจนสูงแล้ว ผม เลย เฮ็ดแคลเซียมเปลือกไข่เปลือกหอยมาโรยเพื่อที่จะให้ไนโตรเจน เพื่อที่จะให้แคลเซียมตัวเนี้ยย่อยสลายไนโตรเจนแล้วพืชผักของผม ดูดซึมไนโตรเจน ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงดอกเลี้ยงยอดได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับกะ สรุปเลยว่า เฮาชาวเกษตรกรนะครับ สามารถผลิตแคลเซียม ใส่เองง่ายๆในครัวเรือนได้นะครับ ที่มีประโยชน์แก่พืชผักแต่ละชนิดไป ลองศึกษาหาข้อมูลเบิ่งอันนี้ผมศึกษาหาข้อมูล มันตอบโจทย์ในดิน ใบก้ามปูดินหมักใบก้ามปูของผม ผมก็เลยใส่แคลเซียมตัวนี้ที่ผลิตง่ายๆเองโอ้ยเราก็ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ นี่มาแชร์ผมได้ข้อมูลมาผมมาแชร์ผมมาลงในช่องไว้ครับง่ายๆจาก เฮ็ดแคลเซียมง่ายๆจาก เปลือกไข่และเปลือกหอยนะครับผม ก็ มานำเสนอ การทำแคลเซียมง่ายๆในครัวเรือนไว้ใช้เองนะครับอาจจะบ่ต้องหลาย ดีกว่าเราไปซื้อเราทดลองเฮ็ดก่อนครับ ค่อยหาข้อมูลผมก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกไปอย่างที่ เกริ่นตั้งแต่คลิปแรกๆว่าผมเป็นเกษตรมือใหม่ อยู่ในช่วงทดลองใช้ทดลองปลูก บันทึกข้อมูล ครับ อันไหนเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องก็ พ่อแม่พี่น้องเอาไป ใช้เอาไปลองผลิตเองได้อันใดที่ ผิดพลาดประการใด ก็น้อมรับในคำติชมนะครับนะ ก็บ่ได้ว่ามาผมบ่ได้แค่ผมมาแชร์ ความรู้ ความเข้าใจที่ผมมีและผมทดลองปลูกเองให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้รับฟัง นะครับนะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ถ้ามีข้อ แนะนำตัวใดก็ แนะนำผมมาใน ใต้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับครับผม เดี๋ยว ติดตาม ผม ไปชม การ โรย แคลเซียม เปลือกไข่และเปลือกหอยนะครับ ลงในแปลงผัก ครับผม มื้อนี้ก็มานำเสนอการผลิตแคลเซียมไว้ใช้ในการปลูกพืชผักนะครับ วิธีขั้นตอน หรือบทบาทประโยชน์ของแคลเซียมที่ผลิตจากเปลือกไข่เปลือกหอย ก็อาจจะมีหลายหลายกว่าที่ผมได้อธิบายไป แต่ว่าโดยสรุปย่อๆมานะครับ มื้อนี้ผมสรุปย่อๆมา ที่ผมค้นคว้าหาข้อมูลมา โดยย่อๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ก็ขอฝากด้วยครับ ฝากช่องพ่อใหญ่หัวแดง ช่องน้อยๆ ช่องเกษตรมือใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ส่วนมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อครับ สวัสดีครับ